เคนได้ไหม
ไหลมาครับ
ได้ได้ได้
ยิง
สูงไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรค่ะมาริโอ เรียกได้ว่าเป็นลางดีใกล้แล้วค่ะโอ้ขา
เกน ไว้นะครับมาร์คปรินนะครับฟังไว้
มาค่ะหนูหล่อมากค่ะพี่อยากจะบอกแค่นี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการเล่นจบ
ผมว่าทุกคนที่อยู่ในสนามตรงนี้หล่อ
ก็หล่อหมด
คนเลย
ก็หล่อหมดถ้าว่าไปจริงๆแล้วนะคะ
หล่อเป็นจริงเป็นจังจริงๆ
อย่างไรก็ตามนอกจากหล่อแล้วเราควรจะเตะได้ด้วยนะคะทุกคนคะ
ครับ
เอาล่ะ ประตูที่สอง จะเป็นของสีเขียวหรือสีชมพูนี่เป็นเรื่องที่แหม ไม่รู้จะเดายังไงจริงๆเพราะฟอร์มการเล่นนี่เรียกว่าซับซ้อน
อย่าไปเดาครับ
หักปากกาเซียนมากจริงๆค่ะ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับเกมคู่นี้
สีชมพูได้ครองบอลบ่อยมากนะคะ
โอ้โหนี่ดีดูดูกิกด้านในมากวิว โดนดักไว้ทางด้านสี เขาได้ทุ่มครับเขียวได้ทุ่ม เออ
เตยนะคะหมายเลขยี่สิบห้ามาปรินจริงจังมาก
ล้ำหน้าก่อนแล้วครับ ปันจันนะครับปันจันโอ้
ครั้งนี้ป๊อกเสียประตูไปแล้วหนึ่งประตูนะคะ
กิกด้านในครับจะเป็นคนเปิดฟรีคิกลูกนี้ เอาละมงต่อเรเลสเอาแล้ว
จะ ได้ไหมได้ไหม
โอ้โห
แม่นั่นก็ไกลไป
หวาดเสียวไปไปมาๆครับ
เจมจิแม้จะยังไม่ได้แตะลูกแต่ไม่เป็นไรทรงผมดีป้าชอบค่ะลูก
โอ้โห นี่ปีนี้ได้เป็นกัปตันทีมนะครับของทีม แต่ปัดแบบแบบพวกฝรั่งอะสะกิดใจ
อ๋อเก๋ๆ
อ่า โอ้โหสีชมพูพอเสียประตูไปแล้วนี่บุกต่อเนื่อง
นั่นยังไงยังไงคะยังไงคะยังไงจะได้ไหมจะได้ไหมโอ้โห สีเขียวล่อหลอกหน้าดู บอลกลับมาอยู่ที่สีเขียวอีกครั้งสีเขียวมีโอกาสอีกครั้ง
โอ้โห นี่เรียกว่ามากันเป็นแผงเลยสามคนเนี่ยไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับนะมาปั้นจันเปิดยาวไปนิดเดียวครับ ชมพูต้องพยายามเดินหน้าต่อครับตอนนี้ตามหลังอยู่
สีเขียวนะคะ
หงุดหงิดลูกทีมเล่นไม่ได้ดั่งใจลงลงไปในสนามซ้อมกับลูกทีมด้วย
ทำไงคะ ลงเองเลย
ยิงโชว์สามลูกทำแฮตทริกในการซ้อม
คุณพระช่วยคุณพระช่วยผู้จัดการควรลงเล่นเองบ้างแบบนี้นะคะ
คุณพระช่วย ครับ เมื่อสักครู่ก่อนเริ่มเกมผมแอบเข้าไปฟัง
ยังไงคะ
ในห้องเปลี่ยนเครื่องตัวผู้จัดการทีมรามบอกว่าใครเล่นไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนออกจะลงไปเล่นเอง
โอ้โห
ครับ
เป็นการขู่เอาไว้ทุกคนจึงได้พยายามอย่างเต็มที่เอาละค่ะ
ครับ
สีชมพูต้องเลี้ยงบอลกลับไปนะคะพี่จอห์นบาโวนะคะ
ส่วนผู้จัดการทีมสีเขียวนี่ถ้าไม่ใช่งานวันเกิด สี่สิบหก ปีช่องสาม คุณจอนนี่ยังไม่สึกนะครับ
โอ้โหแต่นี่เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะ
จริงๆงานนี้โดยเฉพาะ
มาสร้างขวัญและกำลังใจนะคะ
ถึงกับต้องรีบสึกเลย
แต่ดิฉันมั่นใจว่าผลบุญที่ทำมาน่าจะนำส่งผล่ให้สีเขียวอุ้ยมาปริศ
ใช ใช่ครับ เต๋ายังอยู่ในสนามนะครับ เอาเอาโอ้โห
โอ้กัปตันทีมสีเขียวนี่ก็ฟิตมากจริงๆนะคะยังไม่ออกจากสนามเลยนะคะ
ครับ นี่นี่อองตวนอองตวน
อองตวนนะคะสังเกตเวลาอองตวนคลองลูกจะไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปใกล้เขาสักเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปแย่งเลย
ทุก
กลัวอองตวนเตะกลัวอองตวนเตะพลาดไม่ได้เตะบอล
ทุกคนเกรงใจ ในขณะนี้นะคะทางสีชมพูมาริโอมาเรอร์และเคนภูมิภูมิกำลังเตรียมเปลี่ยนตัวลงสนาม
อ่า อ้าว เต๋าเต๋า ไอ้ตองตอง โดนแย่งไปแล้วเอ๊ะตอง
สีชมพูสีชมพูคะ
อ่าไหลไปแล้ว
ยังไงสิยังไงสิ
เพชรต่อต้นมา
ยังไงสิ ป๊อปป๊อปค่ะโอ้ป๊อปคิดถึงคำพูดหมอกำลังเงื้อขาแล้วคิดถึงคำพูดหมอเอออย่าเลยสีเขียวเลยได้บอลต่อไป
อ้าว อื ม เคน มาร์ควิน ให้ไปแล้ว บอยดีดสั้น
บอยปกรณ์ได้เตะบอลออกไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะพี่ชื่นใจแทนค่ะ
หลายๆคนนี่แบบหน้าไปทางเตะไปทางนะหลอกคู่ต่อสู้ตลอด
บอลยังอยู่ที่สีเขียวนะคะ
ฟาวล์แล้วครับ
ถ้าเป็นไปได้ดิฉันอยากให้สีชมพูได้อีกสักครั้งนะคะก่อนจะตัดเบรกนะคะยังตื่นเต้นแทนนะคะ
ตอนนี้ท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับเล่นมา สี่สิบสอง นาทีโตโน่กล้องจับไปไม่มีหอบเลยนะครับฟิตดี
ฟิตดีมากแต่ว่าเหงื่อนี่อย่าให้พูด มาปรินอุ้ยหล่อค่ะลูกดีค่ะมา
มากำลังรอโอกาสหลุดเดี่ยวครั้งต่อไปอยู่
อีกสักครั้งหนึ่ง เอาละค่ะสีชมพูต้องเร่งมือหน่อยนะคะ
ครับ
บอลยังคงอยู่อ้าวบอลกลับไปที่สีชมพูแล้วโอ้โหสีเขียว
โอ้ เปิดกลับมาอ้าต๋องยังดักไว้ได้ ต๋องต๋องชวนชื่นเนี่ยอาจจะดูฟิตน้อยนิดหนึ่งครับฉลองวันเกิดให้ลูกชายไปเมื่อวานนี้ คืออาศัยวันเกิดลูกอะแล้วตัวเองฉลอง
อ๋อโอเครู้เรื่องค่ะเอาละค่ะสีชมพูนะคะเลี้ยงบอลไป เลี้ยงบอลไปจะได้หรือไม่ได้ไหมโอ้โหเร็วเร็วยังไงสิยังไงยังไงโอ้
ยิง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โห
เป็นการเตะที่ดู
โอ้โหตะเกียตะกี้ผมหวาดเสียวว่าพลึกจะไปคว้าลูกบอลผิดลูกเปล่า
ดู
เพราะว่าจอนนึกว่าไปคว้าหัวจอนเลยวิ่งเลยนะครับแล้วลูกบอลเข้าประตูไปเลยแย่เลย
ดูอลหม่านไปหมดเลยนะคะ
โอ้โห
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงแรงดียิ้มได้นะคะ
ครับ พวกพวกที่เก๋าๆเนี่ยเวลาเขาเหนื่อยเขาทำไงรู้ป่ะพี่เดือ
เขาทำไงคะ
ทำอย่างพี่แท่งอ่ะเท้าสะเอว
อ๋อเท้าสะเอว
<laughs> ครับนั่นแหละ
ให้ดูเหมือนเท่ๆมาริโอมาเรอร์นะคะลงมาอีกครั้งหนึ่ง
นั่นแหละเหนื่อยนะ มาริโอสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงไป มาริโอลงมาแล้วพร้อมกับทีมสีชมพูได้ลูกได้มุมมาริโอชูมือขอบอลทันที จอห์นชูมือบอกเดี๋ยวโยนให้โยนไปให้จริงๆโอ้โห
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหล้มกันเป็นขบวน
ลึกขวาไว้ก่อน
ภูภูมิค่ะลูกไม่นอนเล่นค่ะลุกขึ้นมาค่ะ
เคน เค นนี่ โอ้โหช่วงนี้สีชมพู
โอ้โหสีชมพูฟิตมาก
บุกหนัก บุกหนัก อ้าวโอ้โห เฮ้ยยังไงอ้าวล้ำตกลงล้ำเป็นครั้งที่เก้าแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
เคนล้ำหน้าก่อนนิดเดียวครับ
แม่ สีชมพูนี่มีหวาดเสียวจริงๆ
อืมเคนโฉบเข้ามา ลึกเซฟเยอะจริง อ่าบอลยังคงเปิดมาสั้นๆ
เวลาเหลือไม่เยอะแล้วด้วยนะคะ
ดูซะก่อนดูซะก่อน
เป๊กเปรมฟิตมากจริงๆ
ฟิตขนาดไหน
เป๊กเปรมฟิตจริงๆนี่ดูกัปตันสีเขียวพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟยังไงยังไงดีสักลูกไหมสักลูกไหม
เอาพงพัฒน์ ยิงจากระยะยี่สิบห้าหลาเตะได้โอ้โห
โอ้ยโถพวกคุณเอ้ยอาจจะยิงใกล้ไปเพราะพี่ออฟสายตายาวต้องไปยิงสักตรงกลางสนามน่าจะเห็นกำลังดี
ครับ ครับ ตอนแรกพี่อ๊อฟเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปกะจะเปิดให้ลูกทีม
ค่ะ
ดันภาคยุให้ยิงพี่อ๊อฟบอกไม่ยิงก็เดี๋ยวเสียฟอร์ม
จะเสียจะเสียหายเลยยิง
ตัดสินใจ ยิง
เอาละค่ะสีเขียวก็ยังคงบุกตะลุย
เอาเลยครับ สีสีเขียวปล่อยให้ชมพูบุกไปพักใหญ่สีเขียวได้มาแล้ว
ยังไงยังไง
ได้ไหมได้ไหม โอ้โห